อ้าแขนรับเงินก้อนใหญ่ สี่วันเกิด เตรียมตัวรับข่าวดีครั้งใหญ่ ถูกสลากรางวัลยกชุด ชีวิตจะพบเจอแต่สิ่งดีๆ หนึ่ง วันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ เตรียมตัวรับสิ่งดีงาม มีความสุข ชีวิตสุขีดียาวๆไปได้เลยสองเดือนนี้ ดวงคุณมีเกณฑ์รวยจากการค้าขาย หากคุณคิดจะค้าขาย ให้ทำได้เลย ยิ่งขายของออนไลน์ไปด้วย จะยิ่งทำให้คุณได้รับผลตอบแทนมหาศาล และไม่ว่าคุณจะมีอุปสรรคมากเท่าไหร่ จะมีญาติพี่น้องหรือเพื่อนๆ คอยช่วยให้ผ่านทุกอย่างไปด้วยดีเสมอ เรียกได้ว่าชีวิตพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือเลยทีเดียว และยังมีดวงเรื่องการเสี่ยงโชค จะได้โชคจากความฝัน ฝันเห็นเลขอะไรให้จำแม่นๆ จะได้เงินหลักล้าน จากการถูกสลากรางวัลใหญ่ ทำอะไรก็ดีไปหมด หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง อยากได้บ้านได้บ้าน อยากได้รถได้รถ เรียกได้ว่าชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีเลยทีเดียว สอง วันอังคาร คนเกิดวันอังคาร ดวงจะดีดวงจะเฮง จะแรงสุดๆ ชีวิตจะมีแต่ความสุข สองเดือนจากนี้ ดวงคุณมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มีโชคใหญ่จากการถูกสลากรางวัล ซื้อลอตเตอรี่จากเลขใต้ฐานพระประธาน ในห้องพระ หรือเลขจากความฝันให้คุณจำให้แม่น แล้วซื้อลอตเตอรี่ดูสักใบสองใบ คุณจะได้เงินก้อนโตถึง เจ็ดถึงแปด หลัก ชีวิตพลิกผันกลายเป็นเศรษฐีป้ายแดงในพริบตา หากคุณคิดจะลงทุนทำธุรกิจ จะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ ครอบครัวสุขสบาย อยากมีบ้านมีรถ ก็สมปรารถนา มีกินมีใช้ ไปเที่ยวกับครอบครัวไปยาวๆ เรียกได้ว่ามั่นคงร่ำรวยสุดๆ จนฉุดไม่อยู่ สาม วันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ มีความรักเมตตา และทำดีกับคนอื่นอยู่เสมอ ทำให้อีกสองเดือนจากนี้ ความดีส่งผลให้ชะตาผันเปลี่ยน เป็นดีสุดๆ ดวงคุณจะมีโชคใหญ่จากการถูกสลากรางวัล หากคุณเห็นคนขายพิการ ขายลอตเตอรี่แถววัดวาอาราม ยื่นหยิบลอตเตอรี่สามใบสุดท้ายให้คุณ ให้รับไว้ มีโอกาสรวยมาก จะมีเงินก้อนโตหลายล้าน มีเงินไปปลดหนี้ปลดสิน มีบ้านมีรถ เหลือเงินเริ่มทำธุรกิจของตัวเองได้เลย แถมจะได้รับผลตอบแทนดีงานสุดๆ ดวงดีส่งท้ายปี จะดียาวๆ เรียกได้ว่าชีวิตผาสุกจริงๆ และ สี่ วันศุกร์ ไม่ได้เดือดร้อนอะไร จะทุกข์ก็ไม่มาก จะสุขก็ไม่เชิง เรียกได้ว่าใช้ชีวิตไปเรื่อยๆก็ว่าได้ แต่นับจากนี้อีกสองเดือน ชะตาชีวิตจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ดวงคุณมีเกณฑ์ได้โชคใหญ่ จากการพบเจอเพื่อนต่างชาติ มิตรต่างแดน ซึ่งเพื่อนคนนี้จะแนะนำให้คุณได้ลองเล่นหุ้น สร้างรายได้มหาศาล แถมมีโอกาสพบรักกับชาวต่างชาติ จะได้แฟนสายเปย์ อยากได้บ้านได้รถ แก้วแหวนเงินทอง อยากทำธุรกิจส่วนตัว จะสมปรารถนา แถมมีเกณฑ์ถูกสลากรางวัลใหญ่จากพระประธานภายในบริษัทหรือร้านค้า และได้รับผลตอบแทนที่ดีจากการทำธุรกิจให้คุณรวยขึ้นได้อีก คุณจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก ไม่เชื่อ ไม่ลบหลู่ หรือเชื่อ ไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ